สูคคนสู่กินเขา่าผ้าษาสังมาตางสู่คนสู่อาบนา้ำผ้าสังเกียงต่างกันขั้นสีคอยแต่บุญมะคำโบทํำเอากะโบแมนขั้นสีคอยแต่ทรงให้มั่นสีไใดหอมไดลังเฮามีอาหารไว้ คนบอกินกับบอ,อีมมีดาบขั้นบอข้าเขาคุยท่างทองอีมบอเป็นแท้แล้วขอจเจริญพรท่านสาธุชนคนดีทั้งหลายที่กำลังที่ตามหับชมได้หับฟังเมื่อนี้ทัางอาตมาเองจะได้นำเอาลักธรรมคำสอนเป็นคำกร มาว่ามาว่าสูออกตัวญาติโยมเ้าไล่สารบมาฟังน้ำกันสู้สู้สังละพะเตปัญญังฟังด้วยดียอมเกิดปัญญาเพิ่นว่าเพิ่นว่ามนุษย์ไต่ดุมฟ้าไผ้ก็อิิดเสมอเหมือนยามเมื่อมีซีวิตคิดอยากมีสุขดล ยามเมื่อไห้มอม่อยรับล่งคือหว่าคิดอยากมีบอนสนพ่อได้เพิ่งอีงขั้นเจ้าคิดจังสันให้เจ้ามันทำท่านสะสมการกุศลเพิ่มพูนเอาไว้ให้หักษาสินไววเป็นทนทางให้เจ้าไตเป็นบันไดไตขึ้นเมื่อฝ่าสู่สวรรค์ บุญบาปนั้นหากเป็นครูคขยงกันแล้วแต่กรรมไพ่มันสิเรลือกเอาทำไหวไผผู้สังร่วมขอความดีไรลังหวา่อาอนาคตต่อหน้าคงในส่วนเพิ่งดีมีกรรมดีเท่านั้นที่น้สู่สุขตียามเฮารับซีวีจากโลกานีคงมีหวังผ่านพอ่อ พมแดนอาศัยเผงกรรมดีมีสวยส่วนสู้ขึ้นสู่สวรรค์ส่วนวากรรมส่วนนั้นก็มีคาเสมอดีแต่ว่ามันมีผลต่างกันไปได้คาคนดีมีคนย่องส้มเซยย่องกาวคาคุ้นส่วมีแต่ค้นไมหน่าลาประจาน พอจะเดินพอน